ลงม้าวิ่งกลับกลับ มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีบดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีพาพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะมาวิ่งเหาะเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีพาพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูใหม่จะมาอธิบายการจัดการเรียนออนไลน์เสริมนะคะ ในสัปดาห์ที่สองนะคะ ในสัปดาห์นี้มีใบงานอะไรบ้างอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ใบงานอันแรกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกลากเส้นตามเส้นประพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม ให้นักเรียนช่วยกันหาทางให้พี่ผึ้งสองตัวนี้ได้เจอกับพี่ผึ้งตัวข้างล่างนะคะอ่านักเรียนก็ค่อยๆลากตามลูกศรเลย ลากตามเส้นประให้มาหาพี่ผึ้งข้างล่างนะคะ ค่อยๆลากอ่ะค่อยๆลากลงมาอ่ะค่อยๆลากลงมานะคะ พยายามบังคับมือให้ตรงนะคะเอาครูใหม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ หนูก็พยายามบังคับมือให้ตรงนะคะอ่าเจอพี่ผึ้งแล้ว หลังจากเจอพี่ผึ้งแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีรังผึ้งแล้วก็พี่ผึ้งให้สวยงามนะคะอ่าไปดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นการลากเส้นเหมือนเดิม ลากเส้นลีลามือ อันนี้เป็นการลากเส้นแนวตรงนะคะ ลงมาจากข้างบนลงล่าง นักเรียนค่อยๆลากลงมานะคะ ลากลงมาให้ตรง อ่าลากให้ครบทั้งสามบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่าไปดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นการลากเส้นตรงเหมือนกัน แต่เป็นการลากลงแล้วก็ลากขึ้นนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆลากลง แล้วก็ลากขึ้น ลากลง แล้วก็ลากขึ้นนะคะ ลากให้ครบทั้งสามบรรทัด แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่ะ ไปดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นใบงานการลากเส้นแบบตัว ยู ให้นักเรียนเนาะค่อยๆลากลงนะคะ อ่ะ ค่อยๆลากลง พยายามบังคับมือตัวเองนะคะ ค่อยๆลากลงนะคะ เขียนให้ครบทั้งสามบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่ะ ดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นตัว U เหมือนกัน แต่เป็นตัว U แบบคว่ำลง นักเรียนค่อยๆลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ พอถึงข้างบนสุดแล้วก็นักเรียนก็ค่อยๆลากลงนะคะ เขียนอย่างนี้ให้ครบทั้งสามบรรทัด แล้วก็ระบายสีรุ้งให้สวยงาม อ่ะ มาดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นการลากเส้นแบบวงกลม ให้นักเรียนดูลูกศรแล้วก็ค่อยๆลากนะคะ พยายามบังคับมือให้เป็นวงกลมนะคะ เขียนให้ครบทั้งสามบรรทัด แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่ะ มาดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นใบงานฝึกลากเส้นโดยมีรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆลากเส้น ในตัวของพี่ผีเสื้อนะคะ ลากตามเส้นปะเลย ค่อยๆลาก ลากให้ครบทั้งผีเสื้อสองตัวนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างการทำใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ ตัวอย่างใบงานของสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง โปรดติดตามรับชมในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ